ฝึกลูกดูดน้ำดูดนมจากหลอดยังไงคะพอมีวิธีไหมคะอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะแก้วก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีไม่เป็นไรเมื่อมีคนขอมาฉันก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างนะคะฉันเป็นพยาบาลคนหนึ่งแต่ฉันก็จะทำเท่าที่ฉันทำได้อ่ะฝึกยังไงอันดับแรกนะคะคุณแม่เด็กอาจจะสามารถที่จะดูดนะคะเป็นหลอดน้ำอย่างสมมุติอันนี้เป็นหลอดฉันไม่มีหลอดขออภัยอย่างสมมุตินี่เป็นหลอดนะคะคุณแม่อันนี้เป็นหลอดป้องอันนี้เป็นหลอดนะคะคุณแม่ก็คือนี่เป็นหลอดอันนี้เป็นแก้วหาแก้วไม่ทันนะคะเพราะว่าทำคนเดียวแก้วไม่มีนะคะมองไปรอบข้างอันนี้อยู่ในห้องนอนนะไม่มีแก้วอันนี้สมมุติเป็นแก้วคุณแม่เทน้ำเข้าไปน้ำพรึบสมมติเทน้ำเข้าไปพรึบนะคะเทน้ำเข้าไปใช่ไหมคะแล้วก็ฝึกเวลาฝึกแม่โบลืมบอกไปช่วงเวลาที่จะฝึกน้องให้ดูดน้ำได้จากหลอดนะคะอายุประมาณ8เดือน8เดือนนะคะน้องเขาจะมีความรู้สึกดูดน้ำจากหลอดได้แล้วแต่เราจะต้องรู้หลักวิธีการฝึกไม่ใช่ลูกดูดลูกลูกดูดไม่รู้ฉันดูดไม่เป็นเกิดมาฉันไม่รู้ฉันจะดูดยังไงนะคะคุณแม่จะต้องฝึกวิธีการฝึกก็คือเทน้ำใส่นะคะอันนี้มีน้ำไอ้สมมติเธอต้องมองนะคะต้องจินตนาการว่าตรงนี้มีน้ำจากนั้นนะคะอันนี้เป็นหลอดคุณแม่ใส่หลอดลงไปปกติเวลาที่เราใส่หลอดลงไปใช่ไหมคะน้ำมันจะไหลขึ้นมาที่หลอด คุณแม่ทำมือแบบนี้คุณแม่ทำมือแบบนี้พอคุณแม่กดอย่างนี้โดยทั่วไปน้ำมันจะอยู่ที่หลอดน้ำมันจะอยู่ที่หลอดนึกออกไหมจากนั้นคุณแม่ค่ะให้ลูกอ้าปากก็ปล่อยน้ำใส่ปากลูกฟึบลูกเขาก็จะรู้แล้วเฮ้ยมันมีน้ำนี่ทำอีกค่ะทำอีกทำปึ๊บนะคะเทน้ำลงไปนะคะแล้วก็อันเนี้ยเป็นหลอดเป็นหลอดนะคะแล้วก็ใช้มือกดอย่างนี้นะคะน้ำก็จะอยู่ตรงบริเวณหลอดนะคะแล้วก็เอามาใส่ปากลูกแล้วก็เทฟึบลงไปลูกเขาก็จะรู้แล้วเฮ้ยอันนี้มันมีน้ำนี่อ่ะค่อยๆฝึกแบบนี้นะคะแล้วก็พอค่อยๆฝึกแล้วใช่ไหมคะลูกเขาก็จะเริ่มรู้แล้วจากนั้นนะคะลูกเขาก็จะรู้เราก็จะเอาหลอดนะคะมาใส่ปากลูกลูกเขาก็จะแบบเอ๊ะเมื่อกี้มันมีน้ำไหลเข้ามาสิไหนลองดูดดูซิคืออาจจะต้องใช้ระยะเวลาฝึกนะคะแม่โบบอกเลยไม่ใช่ว่าฝึกวันนี้รู้เรื่องพรุ่งนี้รู้เรื่องอาทิตย์นี้รู้เรื่องสัปดาห์นี้ไม่ใช่ต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกเด็กในแต่ละคนนะคะโอเคไหมคะคุณน้ำตาลนะคะกดแชร์แม่โบด้วยกดไลค์กับแม่โบด้วยยังอยู่หรือเปล่าไม่ทราบนะคะโอเค